สวัสดีครับทุกคนครับ needThai Forex นะครับ สอนอ่าเพิ่มเติมเรื่องห่างจากเส้น อี เอ็ม เอ ส้ม โดยแบบไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขเนาะถ้าใช้เครื่องเลขก็ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ด บวกกับลบนะครับผม ที่เรามาดูตัวอย่างกัน Market Watch บวก ยี่สิบ ขึ้นไปเนาะถึงจะน่าสนใจเนาะตอนนี้มี สอง ตัวบวก สี่สิบเจ็ด ลบ ห้าสิบสาม นะครับ บวก สี่สิบเจ็ด ดีกว่า ยู เอส ดี เพราะเราเทรด sell ตัวนี้ กดเข้าไป อ่า ขวามือตรงบวกเหมือนเดิมที่ใช้เมาส์ ชี้ตรงที่ อี เอ็ม เอ ส้มเนาะเสร็จแล้วข้างล่างมีสามเหลี่ยมด้วย ใต้สุดมีสามเหลี่ยมอีกตัวหนึ่ง ชี้สามเหลี่ยมเลื่อนไปที่ เจ็ดสิบ pip เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ ประมาณ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ กว่าๆได้ไม่มีปัญหา เจ็ดสิบ เนี่ย จากเส้นสีส้มลากไป ประมาณ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ กว่าๆได้ไม่เป็นไรนะครับ โอเค เสร็จแล้วเนี่ย เอาราคาสีแดงขวามือเนี่ย ก็คือมันจะเหมือนกับที่เราไปบวกลบ ลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ด หรือว่าบวก เอ่อ อันนี้มันต้องเป็น เป็น sell ต้อง ต้องขึ้นไปข้างบนนะครับ เจ็ดสิบ pip ด้านบน อ่ะ ประมาณนี้ ราคาสีแดงขวามือข้างบนนี้นะครับ สีแดงนะไม่ใช่สีส้มนะ สีแดงตรงนี้นะครับ จากเส้นสีส้มสีแดงตรงนี้ ก็คือไอ้ตอนที่ราคาวิ่งอยู่เนี่ยคือถ้าเข้า sell ก็เข้าได้นะครับผม แต่ก็ต้องรอ อาร์ เอส ไอ เป็น ห้าสิบสี่ ขึ้นไปก่อน แต่เนี้ยตัวอย่างให้ดูเฉยๆว่าได้ขึ้นไป เจ็ดสิบ pip แปดสิบ pip เก้าสิบ pip ก็ได้ ขอให้มันเป็น เจ็ดสิบ pip ขึ้นไป โดยประมาณเอากะเอา พอได้ราคาตรงนี้เส้นสีแดงปุ๊บ ไปตรง create price alert เดี๋ยวจำราคาใหม่ก่อนโอเค หนึ่งจุดหนึ่งเก้าสามแปดเก้า หนึ่งจุดหนึ่งเก้าสามแปดเก้าครับ ไปที่ create price alert สำหรับ sell ต้อง หนึ่งจุดหนึ่งเก้าสามแปดเก้า แล้วก็ตั้งไว้ตรงนี้เลย แนะนำว่าตั้ง price alert จะดีกว่า ดีกว่าตั้ง อ่า ดีกว่าตั้ง buy sell limit นะครับ ก็คือตอนนี้มันถึงแล้วไง มันก็เลยตั้งไม่ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้กราฟมันวิ่งอยู่ในระยะที่เทรดได้พอดี แต่สมมุติถ้ากราฟมันยังไม่วิ่งอยู่ในระยะที่เทรดไม่ได้ เราทำแบบตะเกียให้มันเป็น เจ็ดสิบ pip ดูด้านล่างนะครับ เดี๋ยวลองเอาตัวอื่นที่มันไม่ใช่ระยะที่เทรดได้ แต่ตอนนี้ อี ยู อาร์ อยู่ในระยะที่เทรดได้ เพราะฉะนั้นวันจันทร์เข้ามา แล้วก็รอดู อี ยู อาร์ ว่าเทรดได้ไหม แล้วเรามาดูตัวนี้กัน ปึ๊บ จากตรงนี้ลากไป เจ็ดสิบ pip นะครับ ศูนย์จุดเจ็ดสามแปดหนึ่งเจ็ด มันก็อยู่ในระยะที่เทรดได้อยู่ดีนะครับ เพราะนั้นลองเอาเกินขึ้นไปหน่อย สักแปดสิบเก้าสิบ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ศูนย์หนึ่งห้าครับ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ศูนย์หนึ่งห้าสำหรับ เอ ยู ดี ยู เอส ดี แล้วก็ ตะกี้ดูด้านล่างจะเห็นว่ามันกี่ pip นะ เวลาเราเลือกเนี้ยเราดูด้านล่างข้างล่างเนี่ยที่มันวิ่งเลขที่วิ่งอยู่ข้างล่างสุดเนี่ย เราดูได้ว่ากี่ pip นะครับ ราคาเท่าไหร่นะ ไปเจ็ดสิบ pip เลยก็ได้ไม่เป็นไร เอา เจ็ดสี่ศูนย์หนึ่งเจ็ดแล้วกัน ศูนย์จุดเจ็ดสี่ศูนย์หนึ่งเจ็ดสำหรับ เอ ยู ดี ยู เอส ดี ศูนย์จุดเจ็ดสี่ศูนย์หนึ่งเจ็ด เราก็เลือก เอ ยู ดี ยู เอส ดี ตรงนี้ เจ็ดสี่ศูนย์หนึ่งเจ็ด Higher Ask นะครับสำหรับ sell แล้วก็ตั้ง Create Price Alert เอาไว้ พอมันไปชนไอ้ Price Alert ที่เราตั้งไว้มันก็แจ้งเตือนเรามา แล้วก็ค่อยเข้าไปดูกราฟว่าณเวลานั้นเข้าเทรดได้ไหม เท่านี้เองนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ